สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pingponghime Channel นะคะ และปิงปองกับ
เย้ สีฟ้าค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็อยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ เรามาทำอะไรคะฟ้า
วันนี้เราจะมาดูเครื่องสำอางกันค่ะเย้
เย้ ใช่แล้วเราจะมา shopping เครื่องสำอางกันที่ร้าน CastleC นะคะ ไปดูกันเลยว่าร้าน CastleC มีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe ให้ Pingponghime Channel ก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน CastleC แล้วนะคะ
ใช่ ร้านน่ารักเนาะ
นี่ ร้านน่ารักสีชมพูฟุ้งฟิ้งมากเลย เปิดแอร์เย็นสบายด้วยนะคะ
อืมโห
โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าร้านนี้มันมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ใช่ เขาบอกว่ามันมี2ชั้นด้วยนะฟ้า
โอ
ก็คือแบบว่าจัดเต็มเลยเรื่องเครื่องสำอางนะ
้ อืม
เรามาดูกันดีกว่าว่ามีแบบแบรนด์อะไรน่าสนใจบ้าง เอ้ย อันนี้ MI88 ดูน่ารักอะแพ็กเกจแบบ
มิกพี่
X Mix อ๋อ นึกว่า8 คือถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยแบรนด์ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีปิงปองก็ไม่รู้จักมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เรามาดู คือแบบ
อุ้ยวันน่ารัก
เราชอบแพ็กเกจไง สีม่วงคือตอนนี้สีม่วงกำลังมาเว้ย
ใช่วันน่ารัก
น่ารักอะไหนขอ อ๋อ เป็น cushion อ๋อ เป็น cushion แบบ blush on cushion นะ เราไม่เคยมีเลยนะแบบ
อ๋อ
cushion ที่เป็น blush on อะ
อ
มันก็แต้มๆง่ายดีนะ
ืม
นัวนัว
อันนี้ matte lip ค่ะพี่
แต่แบบชอบสีจัง ชอบสีแพ็กเกจ
สีแพ็กเกจสวย
ใส่แล้ว
เบฟโบ ลิปเขาเยอะมากแล้วโทนสีแบบ
ใช่เฮ้ย Cosluxe คืออยากจะบอกว่า Cosluxe เนี่ยแบบนี่เลยของเด็ด ของเด็ดก็คืออายไลเนอร์ อายไลเนอร์ Cosluxe คือดีมาก ดีแบบ ดีไม่ไหว
อืม
ก็คือเนี่ยวันนี้ก็ใช้มา แบบที่ห่างตานิดนึงก็จะใช้เป็นของ Cosluxe
จะบอกว่าแม้แต่กาวติดขนตาก็ดีเพราะหนูใช้อยู่มันแน่นมากพี
เอ้ย ใช่ใช่ใช่แล้วคือแบบพวกเราเวลาคอสเพลย์ติดขนตาปลอมอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหงื่อออกอ่ะมันก็ไม่หลุด
่ ไม่หลุด
แต่ว่าเวลาใช้อ่ะก็คือต้องป้ายแล้วก็รอให้มันแบบ
แห้งนิดนึงเออ
เหนียวเหนียวนิดนึงแล้วค่อยประกบลงไปแล้วมันก็เหนียวทนมากดีมาก
อันเนี้ย work
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ มีความแบบพรีเซนเตอร์ใส่ชุดไทยเว้ย
โอ้ ย
ให้กล้องหันมาถ่ายให้ดูพรีเซนเตอร์นิดนึงนะคะ
เม ชื่อมีเสน่ห์ที่เขาตั้งชื่อแบบให้อ่านได้ว่ามีเสน่ห์
อ๋อ มีซานี่
เออมีเสน่ห์มีเสน่ห์
น่ารักอ่ะ ก็คือร้านเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ไทยเนาะ แบบที่รู้เท่าที่รู้มานะคะ
พีช ที่มีโซนแบบว่าให้ส่องกระจกแล้วก็มี
ไหนเช็คหน้าหน่อยสิ
สวยยัง
สวยยัง หนึ่งกลุ่ม
เออแล้วเขาก็มีแบบสำลีมีอะไรวางให้แบบพร้อมมาก
ใช่ก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบว่าลองเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเราก็มีความมือเปื้อน
ลองแล้วจะเช็ด
เราก็เช็ดได้เลย
อืมเช็ดได้เลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็ด
นี่ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะลองไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> เพราะเดี๋ยวเราก็จะลอง อ๋ ว
เฮ้ยลิปอันนี้แพ็กเกจสวยแล้ว คือทำไมต้องเป็นพวกแพรแพ็กเกจขนาดนี้
ดูแพง
อ่านว่า ยูซี
ดูสิ
เฮ้ยสีเรามากอะเนี่ยแบบเป็นสีชมพูตุ่นๆแล้วเนื้อแบบปาดง่ายมากอะ
สวยเนาะ
สีดีมาก เอ้ย หวีขนหมูป่าธรรมชาติ คืออีหยังวะ
เออ
นี่มันคือยังไง
ขนหมูป่าคือเขาดึงขนหมูป่ามาใช้เหรอคะ
ไหนทดสอบด้วยการหวีผมน้องสิ
ลองสิ
เออเฮ้ยก็ใช้ง่ายดีนะ
เอ้ย เราไม่เจ็บหัวด้วยอ่ะคือหวีไปเราไม่เจ็บหัวเลย
เออ คือผมเรียบเลยอะดูถ่ายตรงนี้ ตรงที่แบบหวีเสร็จแล้ว กับตรงนี้ก็คือยังไม่ได้หวีแล้ว
ก็คือฟูมาก
แล้วตรงนี้คือหวีเสร็จแล้ว คือเรียบ
เฮ้ยดีอ่ะ work อ่ะ
เรียบอยู่นะ
แล้วมันไม่ทำร้ายหนังหัวคือปกติมันจะแบบหวีบางอันมันจะดึงแล้วมันก็จะเจ็บอ่ะเออ
เฮ้ยแอบชอบ ขนหมูป่า
เออ work
ขนหมูป่านี้มันเป็นยังไงคะซิส
คือดึงหมูป่ามาใช้หรือเปล่าคะ
เฮ้ย ที่ม้วนผมเขา990เองอะทุกคน แบบเนี้ย แบบเป็นลอนแบบของเราเลยอะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบเราไม่เคยใช้แบบนี้เลยเว้ย
ที่มันเอาเข้าไปอ่ะใช่ไหมเออ
คือแบบเอาเข้าไปแล้วมันก็ม้วนให้อัตโนมัติเลย
อืม อ๋อ
เราเคยเห็นคนอื่นใช้ แต่เราไม่เคยใช้ เฮ้ย แต่มันถูกมากเลยอะ 950 เองอะน่าใช้มาก
อ๋อ ถูกมากเลยอ่ะ
มีน้ำหอมด้วยนะคะ
น้ำหอม
ฟ้าชอบเลย
ใช่ชอบน้ำหอม
เครื่องอะไรหรอ
พ่นละอองน้ำแร่แปลกดีหุยหุยหุยตื่นเต้น
อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย เอ้ยเอาหน้าไปรับน้ำแร่
หุยรู้สึกดี รู้สึกดีเพราะว่ามันละเอียดมากละอองมันละเอียดมากอ่ะ
เฮ้ยเขาพ่นได้ดี
เจ๋งอ่ะ แต่ 490เป็นราคาที่เอื้อมถึงอ่ะ
890 เออ ดีอ่ะ
คือละอองมันฝอยมากค่ะเนี่ยดูดิเออ
ชอบชอบ เอาอีก <laughs> รู้สึกหน้าฉ่ำวาวมีความชุ่มชื้น
เอาไม่ดูเห็นไหม
นี่เมื่อกี้แอบดูอันนี้ลิปสครับของ
เออ
ชูพีททุกคนถ้าเราอ่านแบบชื่อผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คือช่วงเนี้ยปากแบบ
แอบขอลองด้วย
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแห
เป็นแตกๆนิดนึงนะ
้งๆ มันแบบ นิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อินลิปมันลิปสครับอะไรนิดนึงแบบขอตัวช่วยหน่อย เฮ้ยแต่ไอลาก็ดีนะ คือเพื่อนเพื่อนบอกมา เพื่อนแก๊งทวิตบอกมาว่าแบบไอลาก็คือเด็ดเหมือนกัน
อื ม เขามีกลิ่นเขามีกลิ่นพีชอ่อน
เฮ้ยหอมพีช หอมพีชมากจ้า
ๆว้าว
แล้วก็แบบเม็ดสครับก็คือไม่เจ็บนะ แบบเม็ดเล็กเพราะว่า
อืมใช่ใช่
เราอ่ะเป็นพวกแบบใช้เม็ดสครับที่มันเจ็บมากๆไม่ได้นะ
ละเอียด
มีความแบบว่า
อืม
ไม่สามารถอดทนกับความเจ็บปวด เฮ้ยฟ้าเราแนะนำอันนี้เลย
อะไรอ่ะ
ขอกล้องซูมนะคะกล้องซูม <laughs> แบบ So Glam คือแบบลิปเขาแบบใช้ดีมากเนี่ยคือ
อื มตัวลิปเหรอคะ
ใช่ครั้งที่แล้วอ่ะคือไปงานมันตี้แล้วก็แบบไปลองที่งานอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันดีก็เลยแบบว่าได้แบบตัว tester มาด้วยนะคะนี่แล้วคือแบบเนื้อมันจะเป็นแบบเหมือนเยลลี่เยลลี่
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นแบบรุ่น water tint ใช่ป่ะแต่เขาก็แบบมีรุ่นใหม่ออกมาด้วยนะ
อืม
ซึ่งแบบมันใช้ดีมากๆเลยแล้วแบบติดทนเนี่ยวันนี้ก็ใช้มา
อืม เออ
มีความแบบฉำๆ
ธรรม่ชาติอะดูธรรมชาติ
มีความฉ่ำๆฉ่ำไหมทุกคน
ฉ่ำมาก
<laughs> เกาหลีมากคือเป็นแบรนด์แบบไทยเกาหลีอันนี้ก็ชอบนะแป้งโชว์นะคือแบบว่าเมื่อก่อนอะตอนที่คอร์สอะก็คือใช้แป้งนี้ตลอด
อืม โชว์ ใช่พี่ปองจะพกสูตรติดตัวตลอด
มัน ใช่ติดทนมากแล้วตลับก็คือ สวยพกแล้วดูดีดูสวยดูสวยขึ้นมาทันทีแค่หยิบออกมาใช้
อืม
<laughs> โอเคหมดแล้วก็คือโซนนี้ก็เป็นโซนแบบ ผมอะไรอย่างงี้เนาะผมแล้วก็ sanitary ตางๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
เออกับพวกแอลกอฮอล์ อื่ม ไปค่ะ
คือร้านเขาน่ารักมากเลยดิมุมถ่ายรูปก็คือ
มีป้ายห้อยอุ้ยน่ารัก
สวย
โอ้โหย
ทุกคนสวยค่ะ <laughs>
วิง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 
มีความแบบเจ้าหญิงเบาๆใช่ผสมผสานเฮ้ยเขามี
ผสมความแบบสยาม วิมีให้ลองค่ะ
ที่ให้ลองแบบไอ้นี่ด้วยอะที่ม้วนผม
work มากค่ะ
โอเคมาดูกันดีกว่าว่าข้างบนนะมีอะไรบ้างนะคะ
อืม
นี่คืออะไรกันแดด
อืม
JUV กันแดดคือช่วงเนี้ยคนในแบบทวิตถามเรากันมาเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยกันแดดใช้ของอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ติดเนียน
เฮ้ยเนื้อแบบลื่นแบบซึมง่ายมากเลยฟ้า
อืม
เกลี่ยง่ายคือเราอ่ะจะไม่ชอบกันแดดที่แบบเนื้อหนาๆเป็นคราบเพราะเราเป็นคนที่แต่งหน้าใช่ปะแล้วแบบบางทีเนื้อหนาๆมันทำให้แบบแต่งหน้าต่อไปต่อไม่ได้อะนึกออกปะเราก็จะชอบแบบที่มัน
อืม เออ ดีอ่ะ
เนี่ยบางๆแล้วก็ซึมไปเลยก็จะดีกว่า อันนี้ก็คือของติดบ้านนะ
ต้องมีทุกคน
มีทุกบ้านว่านหางจระเข้ค่ะทุกคน <laughs> ใช้ได้แบบทุกอย่างแพ้เพออะไรก็คือปาดเข้าไปค่ะซิส เอ้ยนี่อะไรอ่ะน่ารักจัง CC Body Lotion อ๋อมันเป็นแบบเหมือนทาผิวให้แบบสว่างใสขึ้นอะไรอย่างงี้แน่เลย
อ๋อ มีหลายกลิ่นนั่นกลิ่นขนมหรือเปล่าเนี่ย
โดนัท หอมขนมมากแม่อยากกินแขนตัวเอง
อันนี้แบบ คาราเมลอ่ะเหมือนคาราเมลอ่ะอันเนี้ย
คาราเมลอันนี้มินท์อันนี้สตรอเบอรี่มั้งสตรอเบอรี่คัพเค้ก
อืม โอ้โห
น่ารัก แต่เขาเกลี่ยไม่ยากนะ แต่ติดขนไหมอาจจะต้องถามคนมีขนเอาไม่มีอีกไม่มีใครมีขนทั้งนั้นแถวนี้เขามีที่ล้างหน้าด้วยอ่ะ
เออใช่ ไม่มีใครมีคน อืม
แบบเห็นคนใช้ที่ล้างหน้ากันเยอะมาก แล้วเขาบอกว่ามันจะช่วยให้แบบผิวแบบ เนียนขึ้นสิวหายอะไรเงี้ย คือเราไม่เคยใช้ที่ล้างหน้าเลยนะ
อื ม
เราก็เลยแบบแอบอยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบคนที่ใช้ที่ล้างหน้าแล้วมันจะแบบ feeling ยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็มีแชมพูข้างบนเหมือนจะแบบ
แชมพูแบบ
เน้นบำรุงเนาะ
ออร์แกนิกอะเป็นแบบว่าถังจระเข้อัญชันอย่างเงี้ย่เออ
ตางๆ
บำรุงผม
แล้วก็มีวิตามินก็มีนะคะ มีทุกสิ่งอย่าง
อืม
เฮ้ยมุมนี้น่ารัก
อืมน่ารักจริง
หนึ่งแชะ
แคตเตอร์ซีเย่
Wow!
<laughs> หนึ่งกลุ่มนะคะ ไปเปิดเพลงดีด้วยอะแต่ว่า
อืม
ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าเปิดซิมซาลาบิม
ตอนนี้คือโซน face mask ใช่ไหมเป็นแบบ
จ้า ใช่ใช่ใช่
ลายมันแบบดึงดูดตามากเลยอ่ะ
น่าจะใช่ เอ้ยลายสวยเนาะ
เออมันดึงดูดมากเลยอ่ะ mermaid
เข้ากล้องหน่อยลูก
แอบดู
เพราะว่าเราชอบอะไรความเป็นเจ้าหญิงแบบนี้นะคะก็คือชอบค่ะ
อืม
<laughs> สวยค่ะ ดูแค่ถือก็รู้สึกสวยแล้วอะงงปะ
อืมยังไม่ได้ใช้เลยเอ้ยพี่ต้องชอบ
เขาทำดีเนาะแบบว่า
อืม มีความแบบ
standing อะไรแบบน่ารักไม่
น่ารักดึงดูดมาก
แต่เมื่อกี้เราแอบเห็นเมื่อกี้จะบอกฟ้าว่าเราอะชอบอันนี้มาก
อืม มันคือ
มันคือโลชั่นที่เป็นน้ำหอม
อ๋อ
ก็คือทาแล้วแบบกลิ่นติดตัวเลยหอมมาก
อืม
คือแบบว่าทาไปไหนก็หอมนะคะ
โห
แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้บาลิดอะมีเพื่อนบอกว่าไอ้นี่ใช้ดีมากเลย eye cream
เอาไว้ทำอ๋อ eye cream
อันนี้ใช่ปะใช่ eye cream ปะ
นี่อันนี้ eye cream อันนี้ tone up cream
เนี่ย eye cream นี่ทำแบบ beauty blogger <laughs> ค่ะ ก็คือ eye cream ของบาลิดอะเพื่อนๆบอกว่าใช้ดีมาก แล้วก็มีความอยากได้เบาๆ แล้วก็มีพวกครีมซองต่างๆเนี่ยแต่เราอ่ะชอบแบบธีมของที่นี่นะ
อืม
คือเขาจัดแบบเนี่ยดูดิ standing อะไรแบบมันมีความสวยงาม แบบมีความน่ารักฟรุ้งฟริ้งนะคะ
อืม
ก็ข้างบนก็คือจะเป็นบำรุงส่วนข้างล่างก็จะเป็นเน้น
เออ
makeup ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นโซนสุดท้ายที่
ใช่เราจะมาลองแล้วเย้
เราจะมา ดูกันใช่ก็คือเป็นแบบโซนให้ลองเครื่อง
ให้ tester
สำอางนี่แบบว่ามีให้ลองเครื่องม้วนผมด้วยนะคะ ซึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวเราจะลองให้ดู
ลองกันบนหัวฟ้านี่เลยนะ <laughs>
ใช่บนหัวหนูเพราะหนูไม่ได้ม้วนมาวันนี้รีบ
มีลิปเลิฟอะไรอย่างงี้ให้ลองด้วยอ่ะ
เออน่ารักอ่ะแล้วก็มีโซนแบบไว้ล้างมือคืออะไรมันหายากนะที่จะแบบมีที่ล้างมือในร้านอะหายากมาก
ใช่ ใช่ ล้างแบบจริงจังเลยนะล้างแบบมีอ่างเลย
ล้างจริงจัง
Wow!
อ่ะ
เนี่ยเปิด น้ำไหลเออ
โอเคดีงามมากเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า
โอเค
มานั่งเลยคุณหนู
อ่ะ ฉันค่ะม้วนหนูทั้งหัวเลยไหม <laughs> ม้วนข้างเดียว
ม้วนทั้งหัวสิ
ม้วนข้างเดียว
ม้วนทั้งหัวแต่ใช้หลายๆอันดีป่ะจะได้แบบ
เออได้ได้เอาเลย
รู้ว่าอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
work ได้เอาเลย
ค่ะและตอนนี้พวกเราก็เดินวน2ชั้น
หนำใจเนาะ
หนำใจคือหลายรอบมากแล้วคือก็คือจากที่ดูๆแล้วข้างล่างอ่ะก็คือจะเป็นเมคอัพ
อืม ใช่
ส่วนใหญ่แล้วข้างบนก็จะเป็นพวก
เครื่องอุปกรณ์บำรุงผิวอะไรพวกนี้ skincare
ใช่สกิน แคร์ต่างๆวิตามินมาร์กหน้ารวมถึงแบบว่าผิวตัวอะไรของใช้อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็คือมีของเยอะมากร้านนี้
เออ เยอะ
CastleC นะคะแบบช็อปมันมากค่ะทุกคนนี่ถุงช็อปมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะขยายความให้ดูกันว่าได้อะไรบ้างสิ่งแรกเลยก็คือนี่
ก็คือที่ดงดูดไปในคลิป <laughs> ทุกคนก็จะเห็นตั้ง่แต่แรกแล้ว
ใช ตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้ก็คือเราสองคนค่ะกดกันมาคนละอันค่ะคือมันแบบมันดีงามมากราคาแบบเซลล์อยู่ด้วยเนาะคือจาก 890เหลือ500กว่าบาทเองคือ500หรือ 400สักอย่างใช่ปะ
ปึ๊บ โดน มันโดน เออ แล้ว เออ500ไม่รู้500นิดๆเองเออแล้วเขาก็แถมด้วยเขาแถมไอ้นี่ให้ด้วย
เออ 500 400 ประมาณนั้น ใช่เขาแถมเป็นแบบน้ำแร่เอาไว้ฉีดแล้วคือแบบไอ้เครื่องเนี้ยมันฉีดเมื่อกี้ที่ฟ้าลองให้ดูอะคือมันละมุนมากดังนั้นก็คือโดนเข้าไปปุ๊บก็คือเหมือนโดนป้ายยาเมาแล้วก็แบบหยิบมาเลยหนึ่งกลุ่มนะแล้วเราก็นี่คือลิปมันอะมีเยอะมากแต่นางก็ยังลิปมันต่อไปนะจ๊ะ
น้ำแร่เออ
มา2อัน2ยี่ห้อเลยไอลาก็คืออันเนี้ยก็มีคนบอกว่าใช้ดีมากเป็น
อืม
tint lip balm นะคะแล้วก็เป็น Burt's Bees นะแล้วก็อันนี้ก็มีคนบอกใช้ดีคือทุกคนป้ายยาเราก่อนมาแล้วนะคะ
จริง
อันนี้ก็เป็นไฮยาลูรอนที่แบบทุกคนบอกว่าใช้ดีมากเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีนะว่าแบบมันดีไม่ดียังไงนี่แล้วอันนี้อุบไว้ก่อนเรามีของฝาก follower ด้วยนะแล้วก็อันนี้ทุกคนก็บอกว่าใช้ดีมากเช่นกันก็เป็นแคลเอนะคะเป็น balance serum นะคะนี่สอยมา2อันเลย ดุดันมากซื้อแบบ
อืมซื้อดุมาก
<laughs> จริงจังมาก แต่อีก สองสามอย่างอุบไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นของ Surprise Follower ดังนั้นนะก็ติดตามคลิปนี้นะคะแล้วก็ติดตาม Twitter เราด้วยนะคะเราก็จะมีของแจกให้โอเคอ่ะของฟ้าบ้างของ
อืม มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหอมมากมันเป็นครีมอาบน้ำเป็นเจลอาบน้ำแพ็กเกจคือหรูหราสวยงามมากกลิ่นแบบกุหลาบฟุ้งฟิ้ง
อุ้ยแพ็กเกจคือดี โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ช็อปเสร็จเรียบร้อยนะคะหมดเนื้อหมดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หอม
ค่ะก็ช็อปกระหน่ำ summer sale กันได้ที่ CastleC นะคะ ที่สยามสแควร์หรือว่าก็มีสาขาที่อื่นๆด้วยนะคะ ก็สามารถไปกันได้แล้วก็คือโปรเขาอ่ะก็ดีโปรแรงมากๆเลย
ใช่โปรแรงมาก
ใช่แบบมีของหลากหลายมาก เดี๋ยวเราก็จะแปะให้ดูทั้งใน Twitter แล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะ insert รูปให้ดูด้วยว่าแบบมันมีโปรอะไรบ้าง ก็เพื่อนๆมาแล้วก็เช็คโปรของตัวเองเนาะว่าแบบอย่างปองมาช่วงนี้เนาะมันก็จะมีโปรนี้มาช่วงต่อไปก็จะมีโปรต่อไปอาจจะแตกต่างกันไป
ใช่
แต่ว่ารับรองว่าของแบบ
อืมใช่
ถูกแล้วก็แบบเยอะมากๆเลยอยากให้ลองมากัน
เข้า เข้ามาแล้วเหมือน time warp เลยเนาะเข้ามาแล้วรู้สึกตัวอย่างนี้เอาผ่านไปชั่วโมงกว่าสอง <laughs> อ้าว
3 ชั่วโมงแล้ว
warp อะงงแบบอ้าวได้เวลากินข้าวเย็นแล้วนี่เมื่อกี้ยังบ่ายเองอ่ะ
ทำไมช็อปนานขนาดนี้ มีแบบทำ ผมไปอีกอะไรอย่างงี้
งง เออ
แล้วก็แบบจริงๆอยากได้ที่ม้วนผมด้วยนะแต่คือที่ม้วนผมที่บ้านก็คือมีอยู่แล้วไงก็เลยแบบ
อืม เยอะแล้ว
<laughs> ไม่ที่ม้วนผมมันเยอะไม่ได้ถ้าเยอะมันก็คือ
อ๋อ ก็คือ
เดี๋ยวจะใช้ไม่ทันนะ
ที่อาจจะมีทุกแกนอะไรเงี้ยทุกไซส์
อะไรอย่างงี้แต่ที่ม้วนผมราคาดีมากจริงทุกคนคือแบบแล้วใช้ง่ายมากดูดิเราอะทำผมให้ฟ้าเมื่อกี้ก็คือแบบสอดปุ๊บ
จริง แนะนำ อืม เนี่ยอยากบอกว่าระดับ
กด
professional เลยอะค่ะคือแบบว่า
ก็คือใช้ไม่เป็นมาก่อนอยู่ๆนางก็แบบมาทำผมให้น้องนะจ๊ะ
ตึก แล้วใช้ได้ระดับ professional อะลื่นปรืดลื่นปรืดอะได้ทั้งหัว
ฝึกกันเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์
ให้ Pingponghime Channel ด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็เมนพูดคุยกันได้เนาะอยากถามเรื่องเครื่องสำอางพวกแบบเรื่องสกิน
ค่ะ เออ
skincare อะไรอย่างงี้ก็เมนมาพูดคุยเมาท์มอยกับเราได้นะคะ
หรือว่าอยากจะแนะนำให้เราไปที่ไหนใช่ไหม่
ใช ก็เมนมาได้นะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย